ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมซื้อขนมจีนใต้นะครับ ขนมจีนภาคใต้เขาจะมี สองอย่างนะครับ มีอันนี้คือน้ำพริก อันนี้คือแกงเขียวหวานนะครับ เขาจะใส่รวมกันนะครับ มีผัก ต่างๆนะครับ30 บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูรสชาติกันว่าจะเป็นยังไง นี่ครับ ใส่ น้ำพริกนะครับ ใส่น้ำพริกเข้าไป นี่ของภาคใต้นะครับเขาจะกินกันแบบนี้ นี่นะครับ แล้วก็ผัก ใส่ผักต่างๆครับ มีผักเยอะแยะ มีทั้งแตง มีทั้งมะเขือ ทั้ง ผักอะไรครับเนี่ย ถ้ารู้ก็คอมเมนต์มานะฮะ คือผักอะไรก็ไม่รู้ ครับ ก็ตามด้วย อันนี้นะครับ เครื่องดอง พวกผักกาดดองต่างๆ มีทั้งแตงกวาผัก ต่างๆนะครับ ของแก้ม ขนมจีนนะครับ รสชาติจะเป็นยังไงก็ ลองชิมกัน นี่ครับ จะออกหวานๆแล้วก็ มีความละมุนนิดนึงครับ ก็อร่อยครับ ในฉบับ ขนมจีนภาคใต้ ถ้า FC ทุกคนนะครับ
กินอะไรอ่ะพี่ก๊อฟ
ขนมจีน
อร่อยไหม
อร่อยเลย
ลองซื้อมันน่ากิน
อร่อยนะ ก็ถ้าใครผ่านมาภาคใต้ก็ลองชิมดูนะครับ ขนมจีน นี่ครับ เยี่ยม อร่อย ครับ จบคลิปการชิมขนมจีนภาคใต้แค่นี้นะครับ ติดตามคลิปต่อไปนะครับ